มากันต่อครับผมสำหรับเจ้านิสสันจู๊คนะฮะคันนี้นะฮะที่แปลงจากเกียร์ CVT เป็น MT นะฮะตอนนี้ก็ ยกเกียร์ MT ขึ้นไปแล้วนะนี่อันนี้เกียร์ CVT เกียร์เดิมนะเกียร์เดิมติดรถนี่ อ่ะเกียร์เดิมอยู่นี่นะ <coughs> แล้วก็เกียร์ MT นะฮะได้ยกขึ้นไปแล้วนะครับนะได้ยกขึ้นไปแล้วนะเอิบนี่เกียร์ MT นะเกียร์ MT ทั้งชุดนะครับนะแล้วก็ ชุดเจาะคลัตช์เคิร์ดเนี่ยเจาะเรียบร้อยหมดแล้วนะครับนะเจาะเรียบร้อยหมดแล้วนะ ก็เดี๋ยวประกอบชุดล่างนะก่อนแล้วก็เดี๋ยวเข็นเล็ดเอ้ยทุยเข็นรถไอ้สัตว์เข็นเล็ดไอ้เหี้ย เข็นรถออกมานะเพื่อ จะเปลี่ยนชุดเป็น ขาเร่งนะฮะขาเบรกนะขาคลัตช์ต่างๆนะฮะแล้วก็เดี๋ยวสุดท้ายที่จะเหนื่อยที่สุดนะสำหรับการแปลงเกียร์นั่นก็คือไล่สายไฟนะครับนะไล่สายไฟก็อาจจะใช้เวลากันอีก พักหนึ่งนะพักหนึ่งพักใหญ่ๆแหละนะก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจัดการให้นะฮะไปกันต่อโอเค รู้เรื่องจุกรู